สวัสดีครับ พาเพิ่นมาย่างออกกำลังกายยามเช้า นี่ภารกิจอันหนึ่ง ยามเช้ากับยามแลง ต้องพาลาวมาย่างเล่นคลายเครียด หมาพันธุ์ผสม ต้องพาลาวมาย่างเล่น ตัวใหญ่คัก แฮงครับ ต้องใส่โซ่ มัดแล้วปล่อยไป บ่ได้ปล่อยแล้วแล่นจับนำ มันจับยาก ต้องพาลาวย่างออกกำลังกายจักหน่อย บ่ฮ้ายครับ หมาพันธุ์ผสม บ่ฮ้าย บ่ดุ หางติ๊งต๊อง ตลก มักหยอก ไซบีเรียนผสมบางแก้ว ตัวผู้ครับ เป็นตาฮัก ต้องพาลาวย่างออกกำลังกายยามเช้ากับยามแลง เป็นภารกิจ เป็นหน้าที่ ตอนลาวสิเครียด งอแง ออกกำลังกาย ไปไส ไปไส รถ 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 ไป ไป กลับบ้าน ไป ไป แพนด้า มา กลับบ้าน พอแล้ว เร็ว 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 กลับบ้าน มา มา เร็ว เร็ว เร็ว